กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันค่ะ คุณผู้ชมค่ะเริ่มต้นข่าวแรกวันนี้นะคะ
ครับ
เป็นข่าวของอดีตแก๊งสารแหน่นะคะพี่เปิ้ลนาครค่ะ
อืม ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับพร้อมกับจรดปากกาเขียนหนังสือเรื่อง
อือฮึ
The Toilet ห้า ห้านูนนูนครับ
ค่ะ ซึ่งงานนี้พี่เปิ้ลก็ได้เปิดใจหลายเรื่องเลยล่ะค่ะ
เปิ้ลนาครใช้เวลา สอง ปีที่ถอนหุ้นจากลักษณ์ หกหกหก จรดปากกาเขียนหนังสือฮาหลุดโลก เดอะทอยเล็ต ห้า ฮานูนนูน ที่หยิบเรื่องราวรอบตัวแบบเก็บเล็กผสมน้อยในแวดวงบันเทิงและสังคมไทยตลอด สอง ปี มาเล่าผ่านสมองของเปิ้ล ที่เจ้าตัวรับรองว่าจะได้ฮาแบบนูนๆค่ะ
มันเป็นฮาแบบบวมๆหน่อยๆอ่ะแบบบวมๆตึงๆอ่ะ ไม่รู้นึกอะไรไม่ออกฮานูนู <laughs> เรื่องของเรื่อง ล้อเลียนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดาราที่ชื่นชอบนะฮะแล้วก็ โฆษณาหรือหนังที่ชอบหรือว่าไอดอลคนต่างๆที่เราชอบหรือว่าเรื่องการมงการเมืองใส่หมดนะฮะ เรียกว่าล้อแบบ เอ่อไม่มียางอายนะฮะแล้วก็เล่นกันเลยเถิดแล้วก็เปิดตูดหนีเลยนะฮะ
งานนี้เจ้าตัวยังเปิดอกหลังเกิดกรณีสารแหน่แพ้แตกจนเจ้าตัวต้องมาเปิดบริษัทเพนกวินสตูดิโอของตัวเองในคอนเซปต์ฝันกล้าบ้านำก็ยอมรับว่าเหงาแต่ทำงานได้อิสระมากขึ้นแถมยังมือขึ้นเพราะเสี่ยเจียงแห่งสหมงคลฟิล์มสั่งลุยให้ทำหนังเรื่องที่สองปลายปีนี้แถมยังเตรียมเข็นโปรเจกต์รายการโทรทัศน์รายการใหม่สู่สายตาผู้ชมอีกด้วยค่ะ
เพิ่งรู้นะว่าการทำคนเดียวมันก็เออมันก็ มันก็เหงาเนอะ เหงาแต่ แต่มันก็เร็วดีนะ จะซื้อตู้เย็นซื้อโถส้วมอันใหม่อะไรมันก็ ซื้อได้เลย คิดเช้าซื้อเย็นได้เลยอะไรเงี้ย คือ เอ่อแต่มันก็อาจดีอย่างเสียอย่างอะไรเงี้ยอืมเสียตรงเหงา อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังมีเพื่อนพี่น้องทั้งหลายแหล่ที่แวะเวียนไปนั่งคุยด้วยไปช่วยกันคิดอะไรเงี้ยมันเป็นจุดรวมของ ของเหล่าครีเอทีฟ คนที่รักช่างฝันนะฮะคนที่มีคอนเซปต์เหมือนเหมือนกันคนที่คิดคล้ายๆกันคือมีฝันนำชีวิตฮะ
ส่วนกรณีที่อดีตเพื่อนซีวิลลี่และน้องรักเสนาหอยเลือกยิปโซรมิตามาเสียบเป็นพิธีกรสารแหน่แทน เปิ้ลนาครก็ชื่นชมว่ายิปโซเก่งและมีความสามารถเชื่อว่าทีมงานสารแหน่คงคัดสรรมาอย่างดีที่สุดแล้วค่ะ